สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็พาพี่น้องมากินส้มตำเผ็ดๆแล้วก็ไก่ทอดน้ำปลาครับพี่น้องนี่ครับ
นี่นะเนี่ย ไก่ทอดสีสวยมากเลยนะคะพี่น้องสีเหลือง
เม็ดมะละกอ
ทอดเองเลยนะคะพี่น้อง
ถ้ากินแล้วโคม ส้มตำเผ็ดๆกินกับไก่ทอดน้ำปลาครับพี่น้องวันนี้ ผักก็มีผักกาดขาว
ผักสลัด
ผักสลัดใบโบโบกแล้วก็ผักขาวตองครับพี่น้องแล้วก็แตงกวาครับ ก่อนกินแรงผักกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะครับขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ
มาพี่น้องแซ่บๆโนโนเลยกันครับ กินกับข้าวเหนียวครับพี่น้อง เอา
ใครยังไม่ได้ทานเข้ามาทานด้วยกันนะคะพี่น้อง เมล็ดมะละกอมันหล่นลงไปคุณแดงบอกว่าถ้ากินด้วยนี่ขมมาก
ใช่ครับ กินโล้นในโคมเลยครับพี่น้อง เอาเข้าออก
เอาเลย
ถ้ากินในห้องนะวันนี้เพราะว่ากินข้างนอกเขาทำก่อสร้างครับพี่น้องเสียงดังมากครับ
ใช่ค่ะ
ถ้ากินในห้องครับ
ตอนนี้เริ่มเงียบแล้วค่ะ เราไม่เข้าไป
เราอยู่ในห้อง <laughs> เราไม่ได้ยิน
หรือว่าไม่ได้ยินเสียง ถ้ากินข้างนอกนี่มันจะเสียงจะดังนะคะพี่น้อง
ใช่ครับเขา ก่อสร้างครับพี่น้อง ก่อสร้างไม่ใช่เขาแบบ
ไม่ใช่ว่าก่อสร้างเขาทุบบ้าน
เขาทุบบ้านครับพี่น้อง
บ้านหลังใหญ่มากเลยนะคะพี่น้องเนาะสภาพยังดีอยู่เลยเขามาทุบ
เขาซื้อแล้วทุบแล้วทำใหม่แล้วนะคะ
ใช่ นี่นะคะพี่น้อง อืม
แซ่บมากครับพี่น้อง น้ำปลาร้าสุดยอดครับ
มันใส่แครอทลงไปด้วยนะคะพี่น้องนิดนึง เพิ่มสีสัน
ไก่ทอดน้ำปลาค่ะ
ไก่นี่ ตอนแรกเราสองคน คิดนะคะพี่น้องว่าอ๋อ น้องไก่เลี้ยงนี่เขาเอามาจากไหนวะมันที่บ้านเราไก่มันมีแต่น้องใหญ่เนาะค่ะ
มีน่องแล้วก็กับคานเนาะ แต่จริงๆแล้วเราเพิ่งรู้วันนี้เลยครับพี่น้อง เพราะว่ามันไม่ใช่น่องไก่เนาะมันเป็นปีกไก่ครับพี่น้องเนาะที่เราว่าน้องไก่น้องไก่เนาะอันเนี้ยมันเป็นปีกไก่เนาะ
เงาปีก
เงาปีก <laughs> คือ
นี่คือปีกเนาะนี่ปลาย
แรงกับน้องมนก็งงมาดังนานครับพี่น้อง คุยกันตลอดครับว่าน่องไก่นี่มันอยู่ส่วนไหนวะ จริงๆแล้วเป็นเป็นเป็นปีกไก่ครับพี่น้องมันไม่ใช่น่องเนาะแต่ว่ามันเป็น เงามันเนาะ
แต่เขาก็เรียกว่าน่องไก่เล็กเนาะน่องไก่
ใช่ครับ ใช่ครับ เลยบัวบอกเอามาจากบ้านพี่จริงเนาะ
ใช่ค่ะ
สวยมากเลยครับพี่น้อง
ที่จีนเก็บให้เนาะ ใบบัวบกกับผักข้าวปลอม
ด้านด้านมนยังไม่กลับบ้านเนาะ เขาปลูกไว้ครับพี่น้อง
ยำกินก็อร่อยเนาะ
ใช่ครับ
เนื้อหนังเรายำกิน
เป็นยาเลยเนาะร้านบัวบอก มาครับพี่น้องกินข้าวแล้วเหมือนค่ะ แซ่บจริงๆครับพี่น้อง
เพิ่งดูวันนี้นะคะพี่น้องว่า น้องไก่เล็กมันอยู่ตรงไหน
อืม
ไก่ก็ทอดเองนะคะพี่น้องไก่ทอดน้ำปลาแต่ไม่เอาเค็มมากนะคะพี่น้อง
กินกับส้มตำนะ สุดยอดมากครับ ส้มตำเผ็ดๆ
พริกนี่ประมาณยี่สิบนะคะพี่น้องพริกแห้งพริกสด
ตอนแรกเลยไม่ค่อยเผ็ดเนาะ หลังๆอ่ะพี่น้องจะเผ็ดครับเพราะว่าพริกแช่น้ำไว้นะ
ส้มตำมันต้องเผ็ดนะคะพี่น้องถ้าไม่เผ็ดมันไม่อร่อย ร้อนนะคะพี่น้องแดงเขาเปิดพัดลม
อยู่ในห้องมันร้อนครับพี่น้องวันนี้ไม่รู้อากาศเป็นอะไรเนาะ มันแบบร้อนจนแบบ ปวดหัวเลยครับพี่น้อง
สองวันแล้ว ร้อนอบอ้าว
ลมแบบว่าร้อนมันแบบว่า ปวดหัวจะเป็นไข้เลยครับ
มันเหมือนอากาศจะเปลี่ยนแล้วเนาะ
ใช่ครับ
จะเข้าหน้าหนาว ถ้าเป็นที่บ้านก็ เริ่มเป็นหวัดเป็นอะไรแล้วเนาะ เพราะมันหนาวเนาะ
ที่บ้านหนาวแล้วเนอะตอนนี้ ถ้าเข้าไปเดือนหน้านี้ยังหนาวครับพี่น้อง อยู่ที่บ้านเรือนกุมภา นี่หนาวสุดเลยครับพี่น้อง เวลาตื่นมาตอนเช้านี่ มือเจ็บหมดครับพี่น้องมันหนาวนะหนาวเกิน
น้ำก็ไม่ต้องแช่เย็นเนาะ
ใช่ครับ
ไม่ต้องแช่ตู้เย็นนะคะพี่น้องไว้ข้างนอกก็ เย็นมากเลย กินกับพริกนะคะพี่น้อง
แซ่บจริงๆครับพี่น้องแซ่บ โน น้ำปลาร้าโน พริกนี่แซ่บมากครับ
อืม แซ่บมากนะคะพี่น้อง จนคุณได้คุณเลี้ยงเราน้ำตาจะไหลแล้วไม่ไหลแล้ววันนี้
นี่แหละ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้เราสองคนขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ